สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็จะพามาเตรียมผักหวานป่าเพื่อที่จะรองรับฤดูแล้งที่จะเข้ามาถึงนี้นะคะ เราก็ต้องมีการเตรียมตัวของผักหวานป่านะ เพราะว่าบางต้นก็ยังไม่เติบโตเท่าที่ควรนะคะ ถ้าเราไม่มีการเตรียมการไว้โอกาสรอดเขาก็จะน้อยลงนะคะ วันนี้เราไปดูเลยนะคะ ว่าย่าจะเตรียมยังไงนะ นี่ก็เป็นต้นหนึ่งที่ย่าจะพามาเตรียมนะคะ อันดับแรกเราก็เอาสแลนออกก่อน เรามาดูที่โคนต้นของผักหวานป่าเขานะคะ เห็นไหมคะนี่ มีแต่ดินล้นๆ อันนี้คือวัสดุที่เตรียมมานะคะ ก็คือหญ้าแห้งกับฟางนะ ปีนี้บ่แถวบ้านย่าไม่ได้เกี่ยวข้าวนะคะ ฟางไม่มีนะ ก็จะมีหญ้าแล้วก็มีฟางนิดหน่อยนะ เราก็เอามากลบบริเวณโคนต้นผักหวานป่านะคะเนี่ย เมื่อกลบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาสแลนมาคลุมนะคะ มาคลุมไว้ อันนี้เป็นการกันไก่นะคะ เดี๋ยวย่าก็จะเอาไม้ท่อนโตๆมาวางทับทับทับไว้อีกนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ไก่เข้ามาเขี่ยนะ เพราะว่าไก่เยอะนะคะ เนี่ย อันนี้หลุมที่หนึ่งนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ กิ่งที่ย่าตัดไว้ก็กำลังจะแตกยอดขึ้นมานะ เพราะว่ากระโดงของเขาสูงเกินไปนะคะ ตัดให้เตี้ยลงนะอันนี้เป็นต้นที่สอง เราก็มาเอาสแลนออกเหมือนเดิมนะคะ ปลดสแลนออก แล้วเรามาดูที่บริเวณโคนต้นของเขานะคะ ต้นนี้ก็ไม่มี ใบไม้อะไรปกเลยนะคะ มีแต่ดินล้วนๆนะคะนี่ เดือนเมษายนยังรออยู่ข้างหน้า วันนี้ย่าก็จะพามาเอาฟางข้าว หรือว่าหญ้าแห้งก็ได้นะคะ เอามากลบที่บริเวณโคนต้นของเขานะคะ เนี่ย เอามาให้ดูเนี่ย เราก็กลบเข้าไปให้ชิดๆต้นเลยนะคะ อันนี้ หญ้ามีไก่นะคะ แล้วบริเวณสวนหญ้านี่ถ้ากบหรือว่าทำดีๆนี่มันก็จะมาเขี่ย หญ้าก็เลย กบไว้เล็กน้อยนะคะ นี่กบเฉพาะบริเวณโคนแล้วห่างออกมาสักประมาณ หกเจ็ด เซนนะคะ เนี่ย แล้วก็จะเอาสแลนนะมาคลุมไว้เหมือนเดิมนะคะ กันไก่นะ แล้วเอาน้ำมารดเขาก็จะเก็บเอาความชื้นเอาไว้ที่ฟางนะคะ หรือว่าหญ้าแห้งนะ ก็จะทำให้ต้นผักหวานป่าเรานี่ชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะคะ เนี่ย เราจะกบออกมาบริเวณกว้างๆนี้เลยก็ได้นะคะ ถ้าหากไม่มีไก่เรามีฟางเยอะนี่เราก็ใส่เยอะๆเลยก็ได้ ยิ่งดีนะคะ ยิ่งเก็บความชื้นได้ดี แต่อันนี้ย่าทำแบบประหยัดด้วยนะคะ เนี่ย แล้วก็เป็นการซ่อนไปด้วยนะ เนี่ย เผื่อไก่จะได้ไม่เห็นนะคะ อันนี้นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้เราก็มาปลดสแลนออกก่อนนะ ก่อนที่จะเอาฟางเข้ามากบเขานะคะ เนี่ย ต้นนี้ก็เติบโตดีนะคะ เป็นพันธุ์ใบโตนะคะ ในใบใหญ่นะ ใบสีเขียวใบใหญ่ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ที่เติบโตเร็วนะคะเนี่ย ก็ถือว่าเติบโตเป็นที่น่าพอใจอยู่นะคะเนี่ย หลุมนี้นี่ปลูกสองต้นนะคะ นี่มีอยู่สองต้นก็โตไม่เท่ากันนะคะ แต่ก็แข่งกันโตอยู่นะคะเนี่ย อันนี้เราก็จะมากรบฟางนะคะ ฟางหญ้าแห้งเหมือนเดิมนะคะนี่กลบแล้วก็ใช้ผ้าสแลนเนี่ยเอามาคลุมนะคะ เอามาคลุม การคลุมสแลนนี่ถ้าไม่มีไก่นะคะ เราก็ทำกว้างๆได้นะคะ ทำดีๆเลยนะ ปักหลักนะ แต่อันนี้นี่ถ้าขืนว่าทำให้มัน กว้างอย่างเงี้ย เขาก็จะมาเขี่ยเขี่ยจนกระทั่งว่าดินบริเวณโคนนี่หลุดออกไปหมดเลยนะคะ อย่างต้นนี้ก็เหมือนกันนี่ย่าก็จะมาห่อไว้นะ เป็นที่แคบๆนะคะ ห่อแคบๆไว้ จากนั้นก็จะเอาพวกท่อนไม้นะคะ ที่ตัดอยู่ในสวนนั่นแหละ เป็นกิ่งมะม่วงบ้างนะคะ หรือว่ากิ่งไม้อื่นๆมานะคะ เอามาวางทับๆไว้ เมื่อไก่มาเขี่ยมันก็จะชนกับไม้ มันก็จะไม่ออกไปหมดนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นการกบเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย เมื่อเรากลบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาน้ำมารดนะคะ อันนี้ จะเก็บความชื้นได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ นี่ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ต้องรดนะคะ นี่ ก็รดตั้งแต่ช่วงแรกๆ พอให้หญ้ามันยุบลงไปก็พอนะคะ พอประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์ค่อยมารดกันใหม่นะคะ เนี่ย นี่เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่ ย่ามากรบนะคะ มากรบฟางนะคะ เป็นการเตรียมตัวรับหน้าแล้ง ถ้าหากท่านใดมีฟางเยอะๆนะคะ ก็ กบให้หนาๆเลย แล้วก็กินบริเวณกว้างๆออกไปนะคะ ต้นผักหวานป่าเราก็จะเจริญเติบโตได้อย่างสวยงามนะคะ แต่อันนี้ย่าไม่มีฟางนะคะ เพราะปีนี้แถวบ้านย่าไม่ได้เกี่ยวนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมนะ นี่ ก็ มากลบ พอให้มัน อยู่ได้นะคะ พอให้มันรอดของหน้าแล้งนี้ไปนะคะ วันนี้ย่าก็พามากรบนะคะ มากรบต้นผักหวานป่า เป็นการเตรียมนะคะ เตรียมล่วงหน้านะคะ เตรียมไว้ก่อน ก่อนที่จะถึงเดือนเมษายนนะคะ ก่อนหน้าแล้งจริงๆมันจะมาถึงนะ ถ้าท่านไหนที่ปลูกไว้ในบริเวณบ้านนะคะ ก็เอามากรบได้เลยนะคะ เราไม่ต้องใช้ฟางเยอะนะคะ ถ้าเรามีน้อยๆ แต่นี่ย่าต้องใช้เป็นจำนวนมากนะคะ ก็ เลยต้องประหยัดประหยัดฟางกันหน่อยนะคะเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเตรียมการล่วงหน้าที่ดีทีเดียวนะคะเราก็เตรียมไว้นะปีหน้าผักหวานป่าเราก็จะได้เติบโตอย่างสวยงามนะคะวันนี้ย่าก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ